โอ้เราจะไปทุ่งนาครับ ไร่ครับทุ่งนาครับ โอ้ ตาล ตาล ทักทายหน่อย
ตาเหลียวนี่มาสิว่ามีกัด
โอเค พริกแล้วกะ พริกใส่ มันเอาให้มันอมจะถ่ายอมเกลือ <laughs> บรรยากาศบรรยากาศ เผา นี่เผาต้องจอบจอบมันต้องมีจอบนะครับ กล้วยก็มีกินนะครับ อืม ใช้ได้ จะใคร ถ้าเดี๋ยวพักเพชรมันก็ ตรงหน้า พอยังพักเพชรหรือวะ
เพชรกับถ้าเป็นเงินจุ่มของเขาเพชรมันก็
เออ นี่พี่นี่เอาต่ำจิ้ม ให้เหมาะ อ่า ใส่เกลือใส่หมดอีกบ่ เกลือก็มีหาได้เบ้อ หมอครับนี่คือ เขาจะทำน้ำพริกจิ้มนะครับ
หายแล้วพี่
ฮะ
กินก่อนกินก่อน
ปีกอะ มันต้องละไอ้หมกมันกรอบๆมันเนาะ โอ้เสียดายยุงให้ยุงมาเนาะ
วันนี้ก็มีเวลา คนบัน
มีเวลาเนาะ ถ้วยน้อย ใส่ใส่ถ้วยน้อยมั้ย ถ้วยน้อยไหม จอนเหรอ <laughs> จอนมาใบจับ พริกจิ้มนะครับ เคลียร์ก่อน นี่แหละครับ ปลาเริ่มได้ตีแล้วนะครับ นี่ครับ อือหือ ปลาเผาครับ นี่คือว่าสุกแล้วนะครับ ใกล้ละ ครับ ตั้งแคมครับ แคมผักเหนือ
จานวะ กดไป
เอา ใบตองใบตอง
สองอ่ะ สองวางเลย
วางทับเลยเออ เบียง
น้ำลำไยร้องแล้ว
เออใหญ่ เดี๋ยวเดี๋ยวแบกเอาเทียน นี่ครับ ดูไปเลยครับ อันนี้ครับปลาเผาครับ เออจากซาป่าครับบ้านนี่ครับหอไอ้บ้านนี่ครับที่น้าเนี่ย แจกเลย ยางกินต่อ น้ำลำไย โอ้ย
แซลมอนไข่ปู
เดี๋ยวลำไยจะได้
น้ำลำไย เออ
ยิ่งกว่าลำไยไหทองคำก่อนนะ
เนื้อย่างครับนี่เป็นเนื้อย่างเนาะ ครับนี่ก็เป็นเนื้อย่างนะครับเป็นเนื้อวัวย่างนะครับ เอามาเสียบย่างนะครับ นี่ครับ โอ้โหแบบเต็มๆเลยครับ นี่ หม้อใช่ เออหม้อครับ อันนี้ตำเมื่อกี้นะครับเนี่ยเราพี่ครับ ตำกันสดๆเลย ปลาเผาครับปลานิลเผาครับจากบ่อสระนะครับ บ่
มันก็จะตรง
เขาบอกกินอ่ะ ไงรู้ เยี่ยม บางครั้งหัวใจห่อเหี่ยว ยังสุกได้หรือเปล่า เป็ดเอ็นเลย ถูกแล้วกัน ถูกก่อน น้อยบ่
โอ้มา
น้อย อืม เหมาะ กระเพราก็ บ้าเว้ย อืม เหมาะ โอ้ย เพราะเล่นบอลม่วนเลย เล่นแบบกดดันอ่ะ
มีไอ้เอเคนายอ่ะ อดิศักดิ์ไกรสอนยังยิงได้เลยเสร็จไปเสร็จมา
จังว่ามันนี่เนาะ จังว่ามัน นี่ไปหน่อย
ตอนเขาเรียกมันมาเขาว่า
มันหลงหูเลย ใช่
สาปัญหาว่า อืม
หูสิง ดีครับ กินย่างครับกินย่าง ย่างสดๆเลยครับเนี่ยเนี่ยย่างแบบบรรยากาศ ตรงนั้นนะครับ ครับนี่แหละครับ เนื้อสวยครับ มอเลยครับนี่ครับนี่ครับ ปลาเผาเกลือครับปลานิลเผาเกลือนะครับ นี่ครับบรรยากาศ สบายสบายครับ ครับ คลิปนี้ครับไอ ปลานิ้นเผาเกลือนะครับ ตั้งแคมกินปลาปลานิ้นเผาเกลือครับ หวังว่าคงถูกอกถูกใจทุกคนนะครับ อย่าลืมครับฝากติดตาม กดไลค์กดแชร์ครับให้เกิดกำลังใจกันในการทำคลิปต่อไปของกอนหรือแหลกแดกเองครับ พบกันใหม่ครับคลิปต่อไปจะมีอย่างอีกครับ เดี๋ยว คอยดูกันต่อไปครับวันนี้ก็ขอบคุณครับ